สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันตอนเช้านะครับ พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็จะมี เมนูนะครับ ที่จะเฮ็ดกินตอนเช้านะครับ ก็จะเป็น ขนมจีนนะครับ พี่น้องค่ะติดตามรับชมนะครับ
สวัสดีจ้า
อ่าครับผมมื้อนี้ก็อันมีหยังแน่บอกแม่บอกพ่อกับแม่
นี่ขนมจีนจ้า
อ่าขนมจีนแล้วก็
น้ำปลา
น้ำปลานี่จะเป็นรสดีกะทิ
รสดีแล้วก็กะทิจ้า
ครับน้ำยามื้อนี้เขาใส่หยังน้ำยาหยังปลาทูบ่
ลูกชิ้น
อ่าลูกชิ้นนะครับ
ลูกชิ้นอันนี้เป็นอันนี้แนวกินของ
อ่าแนวกินนะครับเป็นไก่อ่าไก่ย่าง
อันนี้เป็นปลาทูจ้ะ
นี่เป็นปลาทู
อันนี้ชิ้นแล้วก็ใช่
กระชายแล้วก็
กระชายกับกะหล่ำ
กะหล่ำปีนะครับ พี่น้องครับมื้อนี้ก็จะเฮ็ดน้ำยากะทินะครับ พี่น้อง อ่าติดตามรับชมนะครับ คั่วนี่ก็จะเป็นคั่วที่เฮ็ดแบบเป็นซัวข้าวนะครับเฮ็ดซัวข้าวบ่ทันได้เฮ็ดดีๆนะครับกับกันพอได้กันกันลมนะครับกันลมกันฝน เฮ็ดมาข้างนอกนะครับถือว่าเป็นสะดวกดีนะครับอยู่ข้างนอก มื้อนี้ก็ มีละ คิดอยากกินขนมเส้นนะครับ อ่าครับผมสามกิโลครับผมกิโลละอยู่บ้านเฮาก็กิโลละยี่สิบห้าบาทนะครับสำหรับ
นัก
สำหรับขนมจีนนะครับ แกะปลาทู
ใส่สี่ตัวพ่อบ่
อ่าแกะไปโรดหลายๆแห้งแซ่บ
อืม
<laughs>
อาไปสี่ตัวจงไว้ให้คนสองตัว
เที่ยวที่แล้วเที่ยวที่แล้วจักตัว
สี่
อ่าเอาสี่ตัวก็พอนะครับพี่น้อง ครับผม
สวัสดีค่ะ
อ่าครับผม
มื้อนี้สิเฮ็ดขนมจีนน้ำยากะทิจ้า
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออันนี้เฮ็ดหยังเนี่ย
อันนี้สิสิต้มพริกจ้าต้มพริก
อ่าต้มต้มพริกไว้ก่อนนะครับ
แม่นต้มพริกแห้งเพราะว่าพริกแกงมันจะบ่เผ็ดเนาะ ใส่ตะไคร้ไปน้ำเนาะจ้าเพิ่มความหอม
ครับก็ใส่ใบมะกรูดไปอีกนะครับต้มเอาน้ำหอมๆซื่อๆนะครับพี่น้อง เอากางออกเบิดบ่
บ่เบิด
อ่าเอาดีๆดีๆอ่าครับผมก็เริ่มทีละขั้นตอนนะครับพี่น้อง ขันซ้ำนี่ก็สิบบาทครับพี่น้องสำหรับกระไส้ก็ ถ้าได้ปลูกไว้ก็จะดีอยู่ครับ ปลูกไว้ข้างๆบ้าน พอได้เฮ็ดกิน อ่าครับผมเดือดแล้วครับวันนี้ก็จะได้อ่าตักออกนะครับพี่น้องก็เอาไว้แต่น้ำคือต้มน้ำเอาน้ำหอมนะครับ อ่ารสชาติเพิ่นก็จะดีขึ้นนะครับ จะมีอ่าตะไคร้ ใบมะกรูดแล้วก็พริกครับผม อ่าได้การครับพี่น้อง ตำกระส่ายก่อนครับ ครับตำกระส่ายตำพริกแล้วก็ใส่ปลาทูครับพี่น้องครับ ใส่ปลาทูลงไป
โอ้โอปอ แกะปลาทู
โอปอแกะปลาทูครับตะก้างติดกับโอปอแล้วครับ ก็ตำเลยครับพี่น้อง ถ้าก้างติดก็แสดงว่าโอปอว่างว่างยาครับ <laughs> โอปอเป็นคนแก่เนาะครับ แก่ดีอยู่หรอกครับ บ่น่าจะมีกลางเหลือนะครับพี่น้อง ตำปลาทูจนแหลกเข้ากันดีครับผม
อันนี้จะใส่กะปิน้ำเนาะจ้ะ
ใส่กะปินิดนึงครับ
เพิ่มความนัว
เริ่มต้นเฮ็ดนะครับใส่กะทิ
นี่ก็จะใส่พริกแกงจ้ะพริกแกงสำเร็จ เพิ่มสีสันตัวเนี่ย แต่ความเผ็ดเพิ่นบ่ค่อยมีดอก อันนี้ก็จะใส่ปลาทูที่ตำไว้แล้วจ้ะ ลงเลย นี่ก็จะเป็นน้ำ ตะไคร้ที่ต้มไว้แล้วจ้ะกับใบมะกรูด เติมลงไปเลย
คน
นี่ก็เป็นต้นมะกรูด เอาใบแก้ลาเอาใบแก้เอาแก้กว่านั้นจักหน่อยอ่านั่นละนั่นละถูกต้องเลย นั่นละโอเค ครับมะกรูดครับ มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับกินเบิดปีครับพี่น้อง
อดีตหลายปีที่ผ่านมา
ปัญหาเสียงจ้ะ
ครั้งนี้ขอโอกาสเข้ามาร่วมพัฒนาร่วมแรงร่วมใจรับใช้พ่อแม่พี่น้องในตำแหน่งเป็นรองนายกคนที่หนึ่ง
ใส่ไปบักกูจ้ะ
ภายใต้
ขูดลงเลยเดี๋ยวจะเติมกะทิอีกเลย
ครับ ถ้า บ่ทันมันนะครับก็เติมกะทิเพิ่มไปอีกครับผม เติมเครื่องตามใจชอบแล้วครับพี่น้อง
เติมกะทิแล้วจ้ะเพิ่มความมัน
อุ้ย
ผงนัวน้ำปลาหยังก็เติมลงไปนะครับตามที่เฮามัก
อ่า เค็มพอดี
โอเค
<laughs> บ่เค็มครับผม
แซ่บ
แซ่บอยู่คือเขา
คนเลยเด้อ
คนเลย ผงนัวครับก็ ใส่ตามที่เฮามักนะครับถ้าบ่ใส่ก็บ่เป็นหยังนะครับ
มัก มาโคน
ผมปอเพิ่นจะใส่น้ำยาบ่หลายเพิ่นจะเอาน้ำปลาใส่กินกับน้ำปลานะครับ โอ้ อ่าพอแล้วอ่าโอเคครับผมไปกินกันครับพี่น้องครับ
ผักก็จะมีแต่กะหล่ำเนาะจ้ะถั่วบ่มี
ครับกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
กินด้วยกัน
เอาสอบแล้วเอาก่อนจ้ะ
ฮะ
เอาทั้งสองวง
เอาซ่อนนี่นะกินแบบบ้านๆเฮานี่นะ อืมนั่นละ
เดี๋ยวจัดการให้สวยงาม
อ่าครับผม
เอาอันนี้ไปน้ำเสียบอีก
<laughs> ครับพี่น้องครับ ขนมเส้นครับ แซ่บๆแล้วครับมันนี่
สามตะคิวด้วยติ หรือเอาซี่หรือเอา
<laughs> สามแล้วครับกินทีละครึ่งโลครับพี่น้อง กินผมกินคาบนึงนี่เกือบเบิดเกือบเบิดเข่งนะครับ ถ้าเป็นขนมเส้นน้ำยากะทินะครับ กินประมาณอ่านี่แล้วก็อีกถ้วยหนึ่งนะครับ กินกินหลายถ้าเป็นน้ำยานี่เนาะครับเนาะ
กินโพดโพ
อ่าโอเคครับผมเอา คักคักคัก ลูกชิ้นเอาไว้ให้โอปอครับเอาหก หกหกลูกพอ หกลูกพอครับพี่น้อง เอากัดเอาเนื้อจักหน่อยครับ เนื้อปลาทูก็จะเป็น ละเอียดจักหน่อยนะครับพี่น้อง โอเคครับแล้วก็ใส่ผักเนาะครับ
ว่าแม่นดอกเจ็ดลูก
เดี๋ยว ใส่ผักอีกนิดนึงโอ้คัก
โอ้ เติมน้ำยาให้หนูในจานคือ
อ้าวเรียบร้อยครับ
เติมน้ำยาให้พ่อ
เติมน้ำยาให้โอปอ โอปอนี่น้ำน้ำยาขนมจีนนี่มีตับ
พอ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 
มีตับไก่พร้อมครับ
หลายโพด อันพอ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 
ครับกินน้ำกันครับพี่น้องครับแซ่บๆมานี่ อันนี้ครับ <laughs> มาทานบ่
ให้โชคแสบตาสวดอีกละ
อืม
อืม
อร่อย
แซ่บครับ แซ่บครับเดี๋ยวเติมน้ำยาอีกก่อนครับ ความเผ็ดก็พอดีพอดีบ่เผ็ดแห้งนะครับ
ผักก็จะมีแต่กะหล่ำนะ
ครับเดี๋ยวลองชิมลูกชิ้นมั้งครับ อืม แซ่บครับพี่น้องครับ
แซ่บบ่บ่
อ่าจ้า
พอแซ่บบ่ ครับกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ ครับขนมจีนน้ำยาครับผม อืม
มันบ่บ่
มัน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 จ้ะ
ผู้หญิงเพิ่นก็กินหน่อยนะครับแต่ว่าผมนี่เทื่อละครึ่งโล สามจับสี่จับนะครับ
แม่เป็นคนบ่มักลูกชิ้นลูกเดียวพอ
โอเค โอ้เป็นตาแซ่บครับกินน้ำกันครับพี่น้องครับช่วงนี้อากาศก็เมื่อนี้อากาศเป็นหนาวๆครับตื่นมาตอนเช้า
ซิมดู อากาศเริ่มหนาวแล้วจ้าพี่น้อง
อ่าเริ่มหนาวแล้วเด้อพี่น้อง อ่ากิน
<laughs>
<laughs> อืม แซ่บหลายครับ
แซ่บบ่พ่อใหญ่โชคคือสิเป็นแซ่บแท้เจ้า
ถ้าแซ่บถ้าแซ่บถ้าแซ่บพี่ยังไง ยกโป้ครับผมแซ่บยกยกโป้นะครับ ครับพี่น้อง อืม
แซ่บๆน้ำกันจ้าพี่น้อง
แซ่บหลายครับมื้อนี้ คือว่าของมักเลยนะครับสำหรับน้ำน้ำขนมจีนน้ำยากะทินะครับแต่มักหลายนะครับ อืมเบิดแล้วครับ อีกจำหนึ่งครับ พออีกบ่ครับ
บอก
อ่าโอเคครับผมโอ้ยครับ ไปอีกจังหน่อยครับ <laughs> ครับผมมื้อนี้ก็ บ่าวโชคนะครับ สาวเขียวแล้วก็โอปอนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับผมที่ติดตามรับชมหลังจากที่บ่ได้ถ่ายมาโดนแล้วนะครับคลิปอาหารก็มื้อนี้ก็มีโอกาส มาเฮ็ดขนมจีนน้ำยาให้พี่ๆน้องๆได้รับชมแล้วก็ได้กินน้ำกันนะครับพี่น้องก็แซ่บอยู่ครับพี่น้องครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆครับสำหรับการติดตามรับชม ก็คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้นะครับ ก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแห้งกันทุกคนครับผมอ่าบ่เจ็บบ่ป่วยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ ครับกินต่อครับพี่น้องกินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
ว่าเติมน้ำยาอย่างนี้แซ่บ
แซ่บหลายครับ